สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาทำคาเรไลซ์หรือว่าแกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะคะ มาเริ่มเตรียมวัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงกันเลยนะคะ อันดับแรกก็ตั้งหม้อนะคะ ใส่น้ำลงไปประมาณ 500 ml ค่ะ แล้วก็สาเก 2 ช้อนโต๊ะ เกลือครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ใส่ในส่วนใบของต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ขิงค่ะ เพราะว่ายางของต้นหอมนะคะ จะทำให้หมูเรานุ่มไวค่ะ วันนี้เราจะไม่ใช้หมูสไลด์นะคะ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อในส่วนของคางหมูนะคะ แล้วเราก็เอามาหั่นเป็นลูกเต๋าค่ะ เอามาเคี่ยวเขาจะนุ่มมากๆเลยนะคะ รับรองค่ะว่าสูตรนี้อร่อยติดใจแน่นอนค่ะ เสร็จแล้วเราก็หั่นผักของเราเตรียมไว้นะคะ หั่นเป็นลูกเต๋าค่ะ ชิ้นใหญ่นิดนึงนะคะ เวลาเราเคี่ยวเขาจะได้ไม่เปื่อยค่ะ แล้วหมูที่เราเคี่ยวไว้ก็เปื่อยได้ที่นะคะ ก็หยิบต้นหอมแล้วก็ขิงออกไว้นะคะ เสร็จแล้วก็ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไป 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็เอาหอมของเราลงไปผัดค่ะ ผัดจนกว่าเขาจะออกมาเป็นสีใสๆนะคะ แล้วเขาก็จะส่งกลิ่นหอมเลยค่ะ ก็จะออกไหม้ๆนิดนึงก็จะยิ่งส่งกลิ่นหอมนะคะ แล้วเราก็จะใส่แครอทกับมันฝรั่งลงไปค่ะ ก็ผัดคลุกเคล้าทุกอย่างรวมกันนะคะ ก็เทคนิคก็คือผัดให้เขาไม่ไหม้นิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ มันจะเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงค่ะ อันนี้แหละค่ะก็คือความอร่อยนะคะ จะทำให้แกงกะหรี่ของเราหอม เสร็จแล้วเราก็จะเอาหมูที่เราเคี่ยวไว้เทลงไปเลยนะคะ เทลงไปทั้งน้ำซุปเลยค่ะ แล้วก็เติมน้ำเพิ่มไปอีกประมาณ 700 ml นะคะ น้ำซุปที่อยู่ในหมูของเราก็มีประมาณ 300 ml ค่ะ แล้วเราก็จะใส่ขิงฝนกับกระเทียมฝนเพิ่มลงไปนะคะ เคี่ยวให้เขาเดือดนะคะ แล้วก็คอยตักฟองออกค่ะ พอเราตักฟองออกหมดแล้วนะคะ เราก็จะเบาเป็นไฟอ่อนค่ะ เคี่ยวต่อไปประมาณ 40 นาทีนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอากะหรี่ก้อนมาใส่ค่ะ ในกะหรี่ก้อน 1 กล่องจะมี 2 แพ็คนะคะ ในปริมาณที่เราจะใส่ก็คือ 1 แพ็คกับอีกครึ่งหนึ่งค่ะ ก็จะเท่ากับปริมาณน้ำ 1,000 ml ที่เราใส่ลงไปพอดีนะคะ ต้องคอยดูด้วยนะคะ ถ้าน้ำแห้งเราก็สามารถเติมน้ำลงไปได้ค่ะ เราก็จะคนให้เขาเปื่อยนะคะ เวลาใส่กะหรี่ก้อนอย่าใช้ไฟแรงนะคะ เราก็จะค่อยๆคนเขาไปแบบนี้ค่ะ เพราะว่าถ้าเราคนแรงนะคะ ผักของเราก็จะเปื่อยยุ่ยได้นะคะ เราก็จะค่อยๆคนจนกว่ากะหรี่ก้อนของเราจะเปื่อยยุ่ยให้หมดเลยนะคะ แล้วก็คนเพื่อไม่ให้เขาไหม้ก้นหม้อด้วยนะคะ ก็คอยคนเขาไปเรื่อยๆค่ะ เคี่ยวเขาต่อไปอีกประมาณสัก 10-15 นาทีนะคะ วิธีการทำก็ไม่ยากนะคะ เพราะว่าเขามีซุปก้อนให้เราแล้วค่ะ แต่ว่าจะใช้เวลาแล้วก็ความใส่ใจนิดนึงนะคะ ในการทำแกงกะหรี่ให้อร่อยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นสูตรที่ที่บ้านทำทานกันจริงๆนะคะ บางทีก็ใช้เนื้อสไลด์เหมือนกันค่ะ แล้วแต่ค่ะ